Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี
กำจัดขยะเนี่ยไม่ใช่กำจัดฟรีๆขยะปีปีหนึ่งเนี่ยมีกี่ตัน เราทิ้งเงินพร้อมกับขยะเนี่ยไปเท่าไหร่ ก็ทิ้งเงินพร้อมกับขยะปีละ 20,000 ล้าน
สิ่งของที่พวกคุณบริจาคมา มันเกิดประโยชน์ ตรงที่เด็กมีความอยากได้แล้วเก็บของเอามาแลกจิตสำนึกคุณธรรมจริยธรรม รักษาสิ่งแวดล้อม
Nothing is useless หรือว่าภาษาไทยก็คือไม่มีสิ่งใดไร้ค่าถ้าคุณใช้ความคิดสร้างสรรค์
จริงอย่างที่ว่าแหละครับ ไม่มีสิ่งใดไร้ค่า หากคุณใช้มันอย่างเต็มที่และสร้างสรรค์ แล้วไอ้เจ้าขยะพลาสติกที่ใช้แล้วทิ้งมากมายเหล่านี้ พวกเขาจะนำไปต่อยอดอย่างไร เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมที่ดีวันนี้ ผมพาลัดเลาะไปยังชุมชนต่างๆ ที่มีไอเดียการบริหารจัดการขยะพลาสติก ที่ไม่ได้แค่นำกลับมารีไซเคิลใหม่อย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการ reboot mindset หรือปรับมุมมองสมัย เพื่อให้ชุมชนเกิดการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน ใน Do Good Together ตอน Plastic Reboot ความคิด หมุดแรกที่เราจะมา reboot ความคิดเรื่องขยะพลาสติก เป็นถิ่นของบุคคลต้นแบบด้านการพัฒนาสังคม ที่มอบโอกาสให้กับเด็กๆยากไร้มามากกว่า 10 ปี
แล้วในชุมชนนี้มีทั้งหมด 6 ชุมชน 6 พื้นที่ แล้วก็แต่ละพื้นที่บริบทจะไม่เหมือนกัน ที่ตอนนี้เราขยายไปทั้งหมด 6 ชุมชน 6 พื้นที่ตอนนี้เราขยายความสุขไปให้ชุมชนอื่นด้วย ผมทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำให้กับสังคมดีกว่า ตรงนี้ครับ เพราะว่าคติทุกคนมันมีอยู่แล้ว แต่คติประจำใจของทุกคน แต่การลงมือทำดีที่สุด มันจะเห็นผลได้ดีที่สุดทำสิ่งเล็กๆแล้วก็ขยายความสุขทำให้ตัวเองพอทำแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขเราก็ทำต่อไป คือการลงมือทำจากหัวใจแล้วก็เริ่มต้นที่เราเป็นจิตอาสา การที่เราไม่ต้องให้คนอื่นมาบอก วันนี้จะมีกิจกรรมนะขอเป็นจิตอาสาเราต้องเริ่มมาจากข้างในก่อน เราถึงจะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ที่เราทำไม่ได้เพราะเราตั้งข้อแม้ มีทำไปแล้วได้อะไรทำแล้วตัวเองได้ประโยชน์อะไรอย่างเนี้ยครับแต่ตัวเองลืมไปว่าคำว่าจิตอาสาต้องเริ่มมาจากข้างในแล้วลงมือทำ ชุมชนแรกที่เราข้ามไปนี้คือชุมชนวัดกุลหาบดี แล้วก็มีชุมชนสะพานไม้ต่อไปเราข้ามคลองมาก็เป็นชุมชนบ้านปูนครับ150ครัวเรือนแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโครงการร้าน0 บาทเขาจะเก็บขวดเอาไปแลกข้าวสารแลกอาหารแลกอะไรที่ศูนย์ เนี่ยครับอย่างบ้านน้องต้นหอม เขาจะเก็บขวด เอาไปแลกหลังคา ผมก็ให้ใส่ถุงดำ2 ถุงถือเอาไปแลกหนูอยากได้หลังคาผมซื้อให้เลยผมไม่รู้บอกว่า ถุงที่ถือไปมันราคาเท่าไหร่แต่ทางด้านจิตใจคือความปลอดภัยของเด็กต้องมาก่อน
เพราะว่าตอนแรกยังไม่มีบ้านอยู่ค่ะ บ้านเขาหลังคารั่วก็เลยไปแลกครูชา ถุงนึงแต่ถุงใหญ่
ซ่อมหลังคา ตอนอยู่บ้านนี้มันพังหมดแล้วอ่ะ เขาก็มาทำหลังคาให้ทำอะไรให้ดีมากอ่ะ บางคน ก็มาเอานมแต่ตอนนี้เขามีทุกอย่างอ่ะ แต่คนจะเลือกที่จะเอาแพมเพิร์สเพราะอะไรบ้างราคามันแพงเขาไม่ไปซื้อมาได้ เขาก็ต้องเอามาแลกเนาะ เราก็ได้นมจากคุณเจ้าได้จากแพมเพิร์ส ค่าใช้จ่ายมันก็หดไป ก็ เติบโตได้ทุกวันนี้
ไปที่ร้าน0 บาทนะครับเพื่อสร้างโอกาสให้เด็กดูลงไปดูโครงการว่าทำไมผมถึงทำโครงการนี้ขึ้นมาเพราะว่าบางทีสังคมครับสอนให้เด็กเป็นผู้รับอย่างเดียวแต่ไม่ยอมให้เด็กช่วยเหลืออะไรสังคม บางทีไอ้คนที่ช่วยมันเหนื่อยเห็นเด็กได้รับผลสุดท้ายสิ่งตอบแทนคืออะไรรอคอย
สมกับเป็นนักคิดนักพัฒนาชุมชนจริง ๆ เลยนะครับ เพราะนอกจากจะสอนให้เห็นถึงคุณค่าของการทำงานแล้ว ยังเป็นการปลูกจิตสำนึกเยาวชนให้ช่วยเหลือสังคมอีกด้วย อีกสักครู่เราจะมาดูกันว่า ร้าน0 บาทของครูเชานั้นจะใหญ่โตแค่ไหนครับ Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี
ตรงนี้ โครงการ ล้าน0 บาทเพื่อสร้างโอกาสให้เด็กโดย ถ้าเด็กๆอยากได้อันนี้หนึ่งแท่ง เอาขวดแลกใบเดียว สิ่งของที่พวกคุณบริจาคมา มันเกิดประโยชน์ตรงที่เด็กมีความอยากได้แล้วเก็บของเอามาแลกจิตสำนึกคุณธรรมจริยธรรมรักษาสิ่งแวดล้อม ทุกวันนี้พอผลสุดท้ายพวกคุณกินอะไรพวกคุณทิ้งแต่ไม่พวกคุณไม่เห็นคุณค่ากลับ เอาสิ่งของที่คุณน่ะ ทิ้งเอากลับมาใช้ประโยชน์เอามารียูสใหม่แต่พวกคุณไม่ได้ทำแบบนั้นทิ้งจบแล้วปัญหาคือขยะเต็มโลกผลสุดท้ายเขาไม่ได้โทษตัวเขาไม่ได้โทษตัวเองเขาโทษว่า เราเสียภาษีไปแล้ว รัฐบาลต้องทำแต่คุณรู้ไหมทำไมคุณไม่เริ่มจากตัวคุณเพื่อลดปริมาณขยะลงผมทำได้มาปีที่4แล้วครับผมทำงานที่นี่มา11 ปี ผมมองในหลวงครับท่านบอกว่า จงทำแล้วมันเกิดประโยชน์สูงสุดเด็กได้ใช้ชุมชนได้เอาไปใช้ประโยชน์ สิ่งจะไอชุมชนรอบข้างสามารถนำขยะรีไซเคิลเอามาแลกเป็นสิ่งของเพื่อไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีถุงเท้ามีดินสอมียางลบมีทุกสิ่งทุกอย่างครับที่เด็กอยากได้แล้วก็ผมถามความต้องการของเด็กว่าอยากได้อะไรนี่ครับพวกสบู่ยาสีฟันแป้งยาสระผม เด็กกลุ่มนี้เอาไปแลก ตรงนี้ นี่ แลกมา ใส่นี่ นี่ ผมไม่สนใจว่าเขาจะเอามาให้กี่ขวดแต่ผมอย่างน้อยเขาทำเต็มที่แล้วเขาเอามาแลกเขาอยากได้จริงอย่างเนี้ยคุณแจกไปเด็ก เขาอะไรนะเอาไปวางทิ้งไว้ แต่เด็กบางคนเก็บมาปุ๊บเอาไปช่วยเหลือครอบครัวทุกๆเดือนนะครับครอบครัวได้ใช้ ผมไม่มองว่า ขวดถุงหนึ่งจะได้กี่บาทผมไม่ได้มองแบบนั้นถ้าผมทำเชิงธุรกิจป่านนี้ผมรวยไปนานแล้วครับ เวลาขายขวดเสร็จเราก็จะมีใบ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเงินตัวนี้ไปซื้อพวกแผ่นรองพวกแผ่นเพิร์ดพวกอะไรเอาไปช่วยเหลือผู้สูงอายุตามชุมชนนะครับเห็นไหมมันเกิดประโยชน์เยอะครับเพราะว่า ไม่ต้องแบมือขอหน่วยขอรัฐขอเหมือน เรายังไปแบมือขอในเมื่อเราทำไมเราไม่ช่วยเหลือตัวเองก่อน นี่คือความสุขแล้วครับ เราไม่ต้องไปทำบุญที่ไหนครับ เราสร้างบุญกับเด็กเด็กสามารถพัฒนาเราก็ต่อยอดต่อสังคมที่เขาอยู่ได้ความสุขรอยยิ้ม ผมทำ ผมไม่ได้ตั้งภาพใครจะว่าอะไรก็ช่างแต่ความสุขมาจากข้างในแค่นั้นพอครับ คือทุกคนน่ะ ใส่ชุดนักเรียนเหมือนกันรองเท้ามาเหมือนกันกระเป๋าเหมือนกันแต่รากฐานครอบครัวเด็กไม่เหมือนกันต้องเข้าใจเด็กเด็กอ่ะต้องขอบคุณเด็กนะทุกวันเนี้ยเขาเป็นครูให้เราเขาเป็นครูให้เราเพราะว่าสิ่งสำคัญผมมาทำงานเนี้ยผมมาเรียนรู้จากเด็กดูเรียนรู้จากครอบครัวเขาดูปัญหาจากครอบครัวเขาต้องขอบคุณเด็กๆเพราะไม่อย่างนั้นผมไม่ได้เปิดโลกกว้าง
เจ๊เลยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่นอกจากเป็นคนจิตใจดีที่พร้อมจะให้ทุกอย่างแล้วเขายังเป็นคนที่มีความคิดความอ่านความคิดในนักพัฒนาที่ดีคือเขาคิดได้มากกว่าเจ๊อีกจะรู้สึกว่าแบบประทับใจจริงๆที่ เขาจะคิดอะไรองค์รวมขนาดนี้เพราะหลายๆครั้งเวลาคุยกับครูเชาครูเชาจะกล่าวถึงในหลวงรัชกาลที่9จะว่าครูเชาได้แนวคิดหลายๆอย่างเนี่ยมาทำแล้วทำได้ดี คือสามารถนำความคิดทุกอย่างมาประยุกต์ใช้แล้วมันเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดอย่างเช่นร้านศูนย์บาทนี้จะแบบโหเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะคะคือช่วยลดขยะให้กับสังคมสร้างพื้นฐานปลูกฝังค่านิยมที่ถูกให้กับน้องๆให้ช่วยกันเก็บขยะมาครูเชาเอาไปขายพอขายเสร็จก็ซื้อของเข้ามาสำหรับให้เด็กๆกับคนที่เป็นพิการอยู่ในชุมชนคือมันแบบ ครบวงจรอ่ะจะเลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือแบบ ที่สุดแล้วอ่ะบางทีเราอาจจะมองกันภาพใหญ่แต่เขาเนี่ยเริ่มจากจุดเล็กๆเราจะถามเขาว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ครูเชาคิดว่าจะแก้ยังไงครูเชาตอบเลยบอกว่าการศึกษาจะช่วยน้องๆได้ คือครูเชาเขาแบบ ที่สุดแล้วอ่ะคือจะไม่เคยเจอใครที่แบบ เสียสละแล้วก็มีความคิดที่ดีขนาดนี้เพราะว่าสมัยก่อนจะก็เป็นคนหนึ่งที่ สมมุติเราเนี่ยก็มีเงินใช่ไหมคะก็เอาเงินเนี่ยส่งเด็กๆน้องๆเรียนไปบ้างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยบางทีเราให้เขาอย่างเดียวแต่เราไม่ได้ให้ความรู้ไม่ได้ให้ความรักความอบอุ่นเขาสุดท้ายเขาก็เลิกเรียนไป มีชีวิตของเขาเองก็เรียนไม่จบอย่างเงี้ยจะมานั่งคุยกับครูเชาเรื่องปัญหาเขาบอกนี่ไงเขาเลยต้องให้เด็กๆมีข้อแลกเปลี่ยนไม่ใช่รับอย่างเดียว เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราไม่สามารถให้เขาได้ตลอดชีวิตอยู่แล้วต้องสอนให้เขาหาเองด้วยจะฟังแล้วแบบนี่มันใช่เลยอะคือการที่เราสปอยให้อย่างเดียวให้อย่างเดียวสุดท้ายแล้วเขารับอย่างเดียวไม่ได้หรอกเขาต้องรู้จักหาเองเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ครูเชาทำคือผ่านการคิดการพัฒนามาหมดแล้วเขาเลยบอกว่าถ้าเด็กอยากได้อะไรให้หาขยะเก็บมาแล้วก็แลกสิ่งของนั้น จะว่ามันดีมาก
ทุกครั้งที่รายการได้มาพูดคุยมาเยี่ยมน้องๆและครูเชายิ่งทำให้เห็นว่าคนเราแม้จะเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้และเป็นอย่างมีคุณค่าซะด้วยเหมือนกับครูเชา ชาวลิตล่าสมัยนักพัฒนาชุมชนดีเด่นครับ จากชุมชนใต้สะพานพระราม 8 มาไม่ไกลครับ เรายังมีอีกแห่งหนึ่งที่ที่ตรงนี้เคยเป็นภูเขากองขยะขนาดมหึมาสูงถึง 3 ชั้น แต่ปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่ที่สร้างสรรค์แบ่งปันไอเดียให้กับคนที่เข้ามาครับ
คุณลิมพูดเสมอครับว่าช่างช่วยเกิดจากขยะ เมื่อก่อนเนี่ยพื้นที่ 11 ไร่ตรงนี้ เมื่อก่อนประมาณ 3 ปีที่แล้วเนี่ยก่อนที่เราจะถางทุกอย่างออกมันคือที่ทิ้งขยะของกทม ตอนที่เราเข้ามาตอนแรกก่อนที่เราจะเอาต้นไม้บางอย่างบางส่วนออกที่เป็นต้นไม้เล็กๆที่แบบว่าเป็นต้นไม้ที่แบบว่าไม่สวยแล้วหรือว่ามันขยะมันเยอะมากมันคือกองภูเขาของขยะมาก่อนเลยทั้งพื้นที่ 11 ไร่นี้ทั้งพลาสติกทั้งกล่องนมกระดาษทั้งเศษไม้เศษทุกอย่างที่คนไม่ต้องการแล้วอะมันคือภูเขาที่นี่มาก่อนแกก็เลยคิดว่าอยากที่จะสร้าง community ที่เป็นการตั้งคำถามให้กับสังคม นั่นก็คือการที่สร้างช่างช่วยขึ้นมาจาก concept ว่า nothing is useless หรือว่าภาษาไทยก็คือไม่มีสิ่งใดไร้ค่าถ้าคุณใช้ความคิดสร้างสรรค์ โอกาสที่มัน จะได้มาทำอะไรโดยที่ ทำเพื่อสังคมจริงๆโดยที่มันไม่ได้หวัง profit กลับมามันไม่ได้หาได้ง่ายเลยจริงๆแล้ว ในฐานะที่เราเป็นช่างช่วยครับ ความจริงจุดประสงค์หลักของเราคือการ inspire คน นี่คือหน้าที่หลักของเราเลย หน้าที่หลักของเราคือการที่เราอยากให้คนเอาไอเดียต่างๆมาระดมในที่นี้ มันไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาเป็นอะไรที่จับต้องได้ก่อนก็ได้นะไม่เป็นไรเราเข้ามาคุยกันได้ เราเข้ามาคุยกันว่าความต้องการของคุณคืออะไรความต้องการ ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนี้มันคืออะไรหรือว่าความต้องการที่คุณจะทำอะไรบางอย่างขึ้นมาถึงมันจะคุณอาจจะยังไม่เห็นว่ามันส่งผลขนาดไหนเรามาคุยกันก่อนได้เรามี space ให้ เรามีทั้ง indoor space ทั้ง outdoor space ให้เรามาคุยกันว่าเราสามารถ collaborate อะไรกันบ้างถ้าหากว่ามันมีโอกาสที่จะ inspire บางอย่างให้กับโลกนี้มันสามารถเปลี่ยนไปได้ inspire เพื่อเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น
ของเราจะรีไซเคิลในลักษณะการใช้ creative การใช้ ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างผลงาน เราอาจจะสร้างของเล่นนั้นกลับมาใหม่ในฟอร์มของประติมากรรมก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นของเล่นใหม่ ซึ่งเด็กๆสามารถใช้จินตนาการในการต่อเติม collage ยิงปืนกาวครับเพราะว่าเรา รู้สึกว่าตรงนั้นมันเป็นส่วนที่เด็กได้ใช้จินตนาการได้พัฒนาสมองนะครับในการใช้สมองที่ซีกขวาในการทำงานนะครับ แล้วก็ได้เป็นการแบบว่าจอยกันกับเพื่อนๆด้วย หมายถึงเด็กๆจากหลาย ๆ ที่มานั่งเล่นอยู่ในโต๊ะเวิร์กช็อปด้วยกัน เขาก็จะมีการสนทนากัน มีการแลกเปลี่ยนกัน มีการแบบสื่อสารกัน ผมว่ามันคือชีวิตจริง ๆ ที่เด็กควรจะได้รับ เหมือนกิจกรรมที่เราทำทั้งหมดนี้มันก็ มันเสริมหลายอย่างหนึ่งก็คือก็จาก message ที่อาจารย์ฝากมาคือการได้ลดปริมาณของเล่นที่ทำจากพลาสติกได้วนกลับมาคืนคุณค่าแต่การข้อที่2คือได้ปลูกฝังเด็กให้รู้จักคุณค่าของ นะครับได้เล่นได้รู้จักการแบ่งปันได้รู้จักการนำกลับมาบริจาคเห็นคุณค่าซึ่งมันตรงกับคอนเซปต์ของช่างช่วยของเราก็คือ nothing is useless นะครับก็คือไม่มีอะไรที่ไม่มีคุณค่านะครับถ้าเราเห็นคุณค่าของมันแล้วก็นำมาปรับปรุงผ่าน create ในการ สร้างสรรค์ จริงๆผมว่าทุกวันนี้คนเหมือนกับว่า คนเราหลายๆคนพยายามเห็นตรงนี้แต่ว่าเราจะมองจากผลลัพธ์แล้วหรือว่าเมื่อเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเราก็จะเริ่มเบลมการโทษสิ่งต่างๆการโทษตรงปลายเหตุแต่บางทีสำคัญที่สุดผมว่าอยู่ที่ตัวเราเองตัวเราต้องสร้างวินัยให้ตัวเองก่อนอย่างน้อยขยะหนึ่งชิ้น เรากินหมากฝรั่งมีเศษลูกอมถ้าเราไม่ทิ้งเราเก็บใส่กระเป๋ากางเกงไว้ก็ได้ไปทิ้งในบ้านผมว่าเริ่มต้นจากจุดนั้นมันง่ายสุดนะครับไม่ต้องไปดูอะไรที่มันกว้างใหญ่เพื่อสังคมหรือว่าอะไรที่เราคิดว่ามันจะทำยากมันเริ่มจากตัวเราอ่ะเริ่มจากคนข้างเคียงเราเราเห็นเพื่อนเรากำลังจะทิ้งขยะเราทักเฮ้ยอย่าทิ้ง มีถังขยะอยู่ตรงนั้นนั่นก็คือการช่วยแล้วหนึ่งคนช่วยก็คือหนึ่งชิ้นถ้าล้านคนช่วยก็คือล้านชิ้นมันแค่เริ่มจากตรงนี้ครับเล็กๆผมว่าเริ่มจากง่ายๆเริ่มจากตัวคุณก่อนแล้วก็คนใกล้ตัวคุณที่บ้านคุณนะครับแล้วก็ มันก็จะพัฒนาไปได้ครับ
ไม่มีสิ่งใดที่ไร้ค่า หากใช้สิ่งนั้นอย่างเต็มที่และสร้างสรรค์ เหมือนกับที่ครูเชาและอีกหลายๆไอเดีย ที่นำขยะพลาสติกกลับมาแปลงร่างเกิดประโยชน์มากมาย เมื่อลดไม่ได้ก็ใช้ให้น้อยลง และทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองแหละครับ อีกสักครู่เราจะกลับมาดูกันว่า ตราประจำจังหวัดกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงฟ้าอมรทำไมจึงไปเกี่ยวข้องกับการรักษาความสะอาดบ้านเมือง Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าในแต่ละปีมีการใช้ถุงพลาสติกถึง 5 ล้านล้านถุงทั่วโลก และมีการใช้ถุงพลาสติก 7 ล้านถุงในทุกๆนาทีสำหรับประเทศไทยมีขยะพลาสติกเป็นอันดับที่ 7 ของโลก ซึ่งมีมากถึง 1 ล้านตันต่อปีเลยทีเดียวครับทำให้รัฐบาลประกาศยกเลิกการใช้พลาสติก 4 ประเภท ในปี 2565 ที่ใกล้จะถึงนี้ ซึ่งได้แก่ 1. ถุงพลาสติกหูหิ้ว 2. กล่องโฟม 3. แก้วพลาสติกแบบบาง 4. หลอดพลาสติกครับ
ในพระไตรปิฎกก็บอกว่าคนที่เก็บกวาดทำความสะอาดเนี่ยจะได้บุญถึง5ประการได้อานิสงส์5ประการ 1 มนุษย์รักใคร่ใครเห็นใครก็รัก 2 เทวดารักใคร่เทวดาชอบสะอาด 3 มีความสุขใจพอทำความสะอาดแล้วรู้สึกมันสบายใจ 4 ได้ทำตามคำสั่งสอนถือว่านำเอาธรรมะไปใช้ในชีวิต 5 วิมานบนสวรรค์เกิดรอคือเพียงแค่เราทำด้วยจิตอาสาเนี่ยอานิสงส์มันมีตั้ง5อย่างจากพระไตรปิฎกในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตมีอยู่โดยตรงเมื่อในพระไตรปิฎกก็มีอยู่โดยตรงพระเจ้าก็ตรัสโดยตรงแล้วคนที่เก็บกวาดทำความสะอาดไปเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์มีจำนวนมากมายจะเชิญเทวดาเหล่านั้นมา ปรากฏตัวหรือมาโชว์เราก็สามารถที่จะสื่อสารให้ท่านเหล่านั้นรับรู้รับทราบได้อย่างเช่นโลกมันร้อนขึ้นเพราะอะไร เราก็ไม่รู้ว่าโลกมันร้อนต้นไม้มันหายไปมั้งนะเราก็คิดของเราแค่นี้แหละหรือโรงงานมันเยอะขึ้นมั้งนะแต่จริงๆก็คือขยะก็ส่วนหนึ่ง ขยะที่เราทิ้ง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 ก็ ทำให้เกิด pollution ทำให้เกิด ฝุ่นละออง 2.5 PM ทำให้เกิดโลกร้อนทำให้เกิดหลายๆอย่างเทวดาก็ไม่ชอบ เทวดาก็หนีเพราะมันสกปรก มัคคมานพเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ พระอินทร์ตอนที่เป็นมนุษย์ เป็นผู้ใหญ่บ้านชื่อว่ามัคคะ มานพเนี่ยคือหนุ่มเป็นผู้ใหญ่บ้านหนุ่มๆแล้วก็พาชาวบ้านเก็บกวาดทำถนนหนทางปลูกต้นไม้ทำสวนสาธารณะทำศาลาริมทางขุดสระน้ำ พอทำแล้วเกิดอะไรขึ้นชาวบ้านก็เห็นประโยชน์อู้เขาท่าเนาะอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย ได้นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ต้นไม้เหล่านั้นก็ช่วยกันแต่ง ข้างล่างให้สะอาดแล้วก็ช่วยกันปลูกใหม่ แล้วก็ถนนเมื่อก่อนเนี่ยรกรุงรังไปไม่ได้มัคคมานพก็พาชาวบ้านทำถนน สระน้ำถึงหน้าแล้งไม่ค่อยมีน้ำเลยมัคคมานพก็พาชาวบ้านขุดสระน้ำก็ทำเป็นกลุ่มใหญ่เลยทั้งหมู่บ้านเลยพอทำทั้งหมู่บ้านคนนู้นก็อยากทำคนนี้ก็อยากทำเพราะเห็นประโยชน์แต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นก็จากโลกนี้ไปไปไหน ไปเกิดเป็นพระอินทร์อยู่บนสวรรค์ที่เรียกว่าท้าวสักกะ แล้วก็ตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ยได้รับพระราชทานช้างจากพระราชาในการที่จะไปรณรงค์เชิญชวนชาวบ้านว่า ทำประโยชน์ขนาดนี้ พระราชาก็พระราชทานมีบ้านมีช้างมีอะไรต่างๆในการที่จะ ทำงานนี้ให้สำเร็จลุล่วงไป ตาสัญลักษณ์ของกทมจะมีรูปช้าง เอราวัณและก็มีรูปพระอินทร์นั่งอยู่บนช้างนะโกสินทร์นี่จริงๆเนี่ย โกสีอินทะก็คือพระอินทร์ ที่นั่งอยู่บนช้างรัตนโกสินทร์เมืองของพระอินทร์เมืองของมฆมานพตอนเป็นมนุษย์เนี่ยทำอย่างนี้อย่างนี้ตอนนี้ไปเกิดเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ก็เอาชื่อนั้นนะมาตั้งชื่อกรุงเทพอีกทีหนึ่งแต่ว่าชื่อนี้สัญลักษณ์นี้คนไม่รู้พอไม่รู้แล้วหน้าที่เดิมที่เคยรณรงค์ช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลปลูกต้นไม้เก็บขยะทำถนนหนทางทำศาลาพักริมทางขุดสระน้ำหน้าที่เก่าตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ยพระอินทร์ได้ทำเหล่านี้ แต่ตอนนี้เราห่างเหินพอห่างเหินเราก็เลยสัญลักษณ์กทมทำไมมีช้างทำไมมีพระอินทร์ไปนั่งอยู่ข้างบนอันนั้นคือตอนเป็นมนุษย์ชื่อว่ามฆมานพ ได้พาชาวบ้านทำข้อวัด7ประการดูแลสิ่งแวดล้อมกตัญญูอ่อนน้อมถ่อมตนไม่โกรธมีข้อวัด7ประการสุดท้ายไปเกิดเป็นพระอินทร์ อันนี้ก็คืออยากจะฝากญาติโยมคนไทยว่าเราเนี่ยดั้งเดิมกรุงเทพเนี่ยเอารูปแบบของพระอินทร์ตอนที่เป็นมนุษย์ มาทำเป็นสัญลักษณ์แล้วก็ทำการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่ตอนนี้เราลืมตรงนั้นไปอยากจะให้ฟื้นกลับไปดูตาสัญลักษณ์ของกทมแล้วก็ดำเนินตามนั้นบ้านเมืองก็จะสะอาดน่าอยู่เป็นเมืองแห่งสวรรค์นะเป็นเมืองแห่งเทพเหมือนเดิมกรุงเทพเนี่ยคือกรุงของเทวดาสะอาดสงบร่มรื่นน่าอยู่เป็นเทพนครคือเมืองที่แสนสะอาดจริงๆเมืองที่เหมือนสวงสวรรค์จริงๆเหมือนในอดีตที่เราเคยเป็นขอเจริญพร
ในชุมชนเนี่ย ตั้งแต่พระอาจารย์รณรงค์มาเนี่ยครับพวกถุงพวกเนี่ย ก็มีคนเก็บมาให้ครับคือทำเห็นว่าทำน้ำมันเกิดประโยชน์แล้วเวลาพวกขวดพลาสติกเนี่ยเขาก็จะเก็บก็จะเรียกรถไปรับเรียกผมไปรับผมก็ไปรับตามหมู่บ้านครับพวกเศษอาหารนี่ก็เหมือนกัน เก็บไว้ในหมู่บ้านพอวันหนึ่งตอนบ่ายผมก็จะไปเก็บเข้ามาทำปุ๋ยก็คือที่ตรงนี้ครับ
ขยะมันไม่ใช่ว่า จะสกปรกทุกอย่าง ถ้าสกปรกมันจะสกปรกที่ใจเรา มันไม่ใช่สกปรกที่ขยะ เพราะขยะนี่เกิดจาก พวกเราทำกัน เพราะขยะถ้าพวกเราไม่ทำ ขยะก็ไม่มี แต่นี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขยะนี่ไม่ใช่สิ่งที่ว่า เรามองดูแล้วอันตราย อย่าไปใกล้ อย่าไปนั่น ถ้าเราไม่สร้างมัน เราก็ไม่มีใช้ แต่การกำจัดมันเราจะทำยังไง ในเมื่อเราเรียนถูกแล้วเราก็ต้องเรียนแก้
ขยะเนี่ยมันไม่ใช่เป็นขยะไปซะหมดมันอยู่ที่มุมมองถ้าเกิดว่า โฟมเนี่ยเรามองเป็นขยะมัน ก็ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเรามองให้จะเลือกใช้ประโยชน์จากเขาได้ไหมก็ได้ อยู่ที่มุมมองของคนแต่ละคนครับบางคนมองไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเรามีจิตสำนึกที่ดีเรา ช่วยกันรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมช่วยกันเก็บขยะทำความสะอาดมันก็จะดีทิ้งเป็นที่เป็นทางคัดแยกประเภทมันก็จะเกิดมูลค่ามากกว่าครับ
ก็อยากจะรณรงค์ให้คนทั้งโลกช่วยกันทำ คืออาตมาก็แค่เป็น จุดหนึ่งจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งนับหนึ่งให้แล้วมาช่วยกันนับสองให้ถึง100มันก็จะจบแหละ คือถ้าคนนู้นก็นับ2 3 4 5คนทั้งประเทศช่วยกันนับจบ ไม่ต้องไปขุดแร่ใต้ดิน ไม่ต้องไปขุดปิโตรเลียมเพิ่ม เพราะฉะนั้นถ้าเราเอากลับมาใช้ปิโตรเลียมไม่ต้องไปขุดหา ใช้ขุด จากใต้ดินเยอะเกิดอะไรขึ้นดินทรุด ดินเป็นหลุมเป็นโพรงเกิดขึ้นได้เกิดจิตสำนึกเกิดธรรมาภิบาลเกิดแรงบันดาลใจในทางที่ดีทุกคนก็จะรับผิดชอบทั้งหมด เจริญพร
ใช่แล้วล่ะครับ ไม่ใช่ขยะหรอกครับที่เป็นผู้ร้าย เมื่อเราเป็นคนสร้าง เราก็ควรที่จะควบคุมให้ได้ เพียงแค่รีบูตวิธีคิด โดยเริ่มจากการปลูกจิตสำนึกตัวเราเองซะก่อน เอาใจเขามาใส่ใจเรา รู้สึกถึงสุขทุกข์ของผู้อื่น คิดถึงส่วนรวมเหมือนกับตนเอง เพราะเราต่างเชื่อมโยงและพึ่งพาอาศัยกัน ก็จะทำให้สังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อมน่าอยู่ และยั่งยืนนั่นเองแหละครับ และนี่คือเรื่องราวดีๆเพื่อสังคมที่ดี Do Good Together ครับ Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมที่ดี